สวัสดีค่ะ ฟาร์มกวางสวนป่าหนองเขื่อนชะอำจังหวัดเพชรบุรี วันนี้จะให้ความรู้สาระดีๆ เรื่องรางหญ้า รางหญ้ามีหลายรูปแบบนะคะ เอฟ ซี แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกใช้แบบไหน อ่า วันนี้เราจะเสนอรางหญ้าชนิดที่ให้กับ อ่า กวางขนาดกลางและเล็ก สามารถที่จะให้หญ้า อ่า เขากินเรียงหลายๆตัวทั้งมุมด้านหน้าด้านหลัง ประหยัดพื้นที่สะดวกในการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งมาดูกันค่ะ หลักการก็คือใช้เหล็กกล่องราคาไม่แพง แล้วใช้พวกรั้วตะข่ายเศษของวัสดุที่เรามีอยู่นะคะ ของเก่าเนี่ยเราไม่ทิ้งเอาไว้ซ่อมบำรุง เราก็มาทำเป็นตะแกรงเพื่อวางหญ้า เสร็จแล้วก็เอาวางไว้ในคอกโรงเรือน กวางก็จะสะดวกในการกินนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ เราก็จะมีอีกแบบหนึ่ง เวอร์ชันหน้าเราจะได้เห็นสำหรับกวางม้า หรือกวางไซส์ใหญ่ๆที่เป็นกวางลูกผสมม้าลูซ่า กวางลูซ่า ดาวอินเดีย ซึ่งเขาก็คงจะต้องมีรูปแบบอีกอันหนึ่งที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปเวอร์ชันที่สองค่ะ